ช่วงนี้ใครกำลังมีความรัก ความรักมันกำลังสุกงอมบ้างคะ
เออ
บางทีบางทีเดี๋ยวนี้
ให้ชูมือไหมให้ชูมือไหม
เออ
รุ่นนี้ยังสุกงอมอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่พอชูจังมือ
กดไว้ก่อนกดไว้ ฮึบไว้
คือเดี๋ยวนี้
ตบต้องรีบตบเลย
ยุคนี้สมัยนี้ รักสุกงอมเนี่ยจะมาขอเธอแต่งงานกัน
ครับ
เออ
มันไม่ได้
มันง่ายไปเหรอเออ
มันง่ายไป
มันเรียบไป
ต้องมีซื้อเซอร์พงเซอร์ไพรส์กันหน่อยหนุ่มคนไหนยังคิดไม่ออกเราจะเซอร์ไพรส์แฟนยังไงดี
อืมอืม เหรอ
เออ
ลองใช้ไอเดียนี้ก็ได้นะคะ
อืมขอดูบ้าง
นี่ค่ะ ต้องมากันหมด
คือ
ทายกันออกไหมว่าที่เจ้าสาวคือคนไหน คือตากล้องคือช่างภาพ
อ๋อเหรอ
ฮะ
อันนี้คือได้ความร่วมมือจากเพื่อนสนิททุกคนให้ว่าที่เจ้าสาวเป็นช่างภาพเธอไม่รู้ตัว
อ๋อ
ครับ
หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามกำลังจะแชะป้ายขึ้นมาเลย
ทำเนียนไปถ่ายรูปให้เราหน่อยอ๋อ
Will you marry me แต่งงานกันไหมแล้วคนที่เอา
อ๋อ
เออเออเออไปติดไม่รู้ตัวด้วย
เนี่ย รีบเอาเวลมาสวมเลยอะแล้วเจ้าบ่าวก็
อ้า ย
เนี่ยดูสิ
เออ
เห็นไหมเห็นไหม
ตอนแรกดูก็อะไรอะ
อย่างนี้
แล้วเจ้า แล้วเจ้าสาวคือถ่ายรูปคืออะไรยังไง
ครับ
อ๋อ เก็ตแล้วเข้าใจแล้ว
คือเพื่อนๆเนี่ยรู้กันหมดเลยเพื่อนๆร่วมมือกันหมดทุกคนนึกออกไหม
อื
อ่าแล้วเดี๋ยวคุณผู้
ม
โอ้
ชมดูนะคนที่วิ่งออกมาเป็นเสื้อดำเนี่ยอันนี้หน้าที่สำคัญที่สุด
เออเออ
คุณมีหน้าที่ที่จะทำให้คนเขารู้ว่าคนนี้คือเจ้าสาว
เออเออเออ
อ่าเสื้อเสื้อขาวเสื้อขาวนี่
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ สวมปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่รู้ตัวด้วยเออเอา
เป็นเจ้าสาวทันทีนะคะแล้วก็เจ้าบ่าวก็มาเจ้าสาวยังถือเจ้าสาวยังถือกล้องอยู่เลยนะ
นี่ไง นี่ รองเท้าก็ยังไม่ได้ใส่เลย เอาตอนบนพื้นที่จะห้ามใส่รองเท้าอ๋อ
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆมาอบอุ่นอบอุ่นเห็นไหมคะ
เอ้ ย
โอ้โหตาร้อน
เออ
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 นะ
ยินดีด้วยนะ
อย่างนี้ต้องกอดแล้ว
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วย
แหม ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
คุณได้ขึ้นเงินเดือนแล้ว
ฮะ
เพราะว่านอกจากเงินเดือนของเราแล้วนั้น
เอามาจ้ะ
เราจะได้เงินเดือนอีกก้อนหนึ่ง
เอ อ จากสามีไง
อ๋อเนี่ยผู้หญิงเขาคิดอย่างนี้นะ
ดีใจด้วยคุณได้ขึ้นเงินเดือนแล้วเอ
อืมมีหน้าวันนี้ได้มาปกติได้มายี่สิบสามสิบบาทเพราะพวกนี้เนี่ยแหละ
อ ไม่ค่อยพอใช้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ที่ภรรยาหมดนะคะ
อ้าว
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ